สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันครับ จะเป็นวิธีการลบไฟล์ขยะ ลบคุกกี้ ลบแคชในFacebook นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและ ขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของ แท็บเมนูนะครับขีด3ขีดนะครับ ก็เมื่อเราคลิกส่วนของขีด3ขีดแล้วครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันนะครับ หลังจากที่เราอยู่ในส่วนของหน้า เมนูกันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆกันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนส่วนของด้านล่างแล้ว ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปที่ส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวกันได้เลยครับ หลังจากนั้นหลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะมีส่วนของ Pop up แสดงลงมาจากทางด้านล่างนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่า กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆกันนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกหาในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เบราว์เซอร์กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกส่วนของเบราว์เซอร์กันได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าเบราว์เซอร์กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ การลบข้อมูลกันได้เลยนะครับ ที่เป็นหัวข้อ ข้อมูลการเลือกดูของคุณกันนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของลบกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการลบในส่วนของข้อมูลไฟล์ขยะลบคุกกี้ลบแคชใน Facebook ให้เรากันนะครับ ก็วิธีนี้ก็คือจะช่วยให้ Facebook ของเรานะครับ ไม่อืดนะครับ ใช้งานแบบไหลปื๊ดไหลปื๊ด ช่วยได้นะครับสำหรับ วิธีนี้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปวิธีการลบไฟล์ขยะใน Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ